สวัสดีค่ะ มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียค่ะ อากาศนะคะก็หนาวเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ หลังจากที่บีนะคะได้เรียนออนไลน์นะคะ จบเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะบีก็เลยจะมาอาบน้ำให้น้องโทนี่นะคะ อากาศข้างนอกนะคะหนาวนะทุกคน เวลาที่บีอาบน้ำให้น้องแล้วนะคะ บีก็จะเช็ดตัวให้น้องแห้งนะทุกคน แล้วก็นะคะจะเอาไว้ในบ้านนะ เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกนะคะ น้องก็เปียกแล้วอากาศมันเย็นนะคะ น้องอาจจะไม่สบายได้นะทุกคน บีมาอยู่ที่ออสเตรียนะคะ บีก็มีโทนี่นี่แหละค่ะที่เป็นเพื่อนนะคะ
มานี่
เอ่อในหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนแฟนบีก็จะไปทำงานนะคะของเขานะคะที่เอ่อจะต้องทำทุกวันพุธแล้วก็พฤหัสนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
ส่วนตัวบีนะคะ บีก็มีภารกิจนะคะที่จะต้องทำก็คือจันทร์พุธศุกร์นะคะ บีก็จะมีเรียนภาษานะคะระดับ บี หนึ่ง นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันพุธ บีก็ได้เรียนภาษานะคะเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นนะคะ บีก็มาอาบน้ำให้น้องโทนี่นะทุกคน เพราะเรานะคะจะต้องหาอะไรทำนะคะ เพื่อที่ตัวเองนะคะจะได้ยุ่งตลอดเวลาแล้วก็จะได้ไม่เหงานะคะทุกคน
อะไร อ๋อขาดแล้ว หืมเก่งแท้ พอแล้วแม่ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวแม่จะทำงานก่อน
Hallo, Schatzi.
ฮัลโหล
Servus.
โอ้
Wie geht's?
ไหว
Ja, Bub, servus, servus. Oi, oi, oi. Komm, hab ich ja, na, hab ich, hab ich ja. Gut, gut, gut. Ja.
Einen Tag nicht, einen Jahr เท่านี้
Ja, ist gut. So. Fertig, fertig, fertig. Okay. Ja, war wirklich auch noch.
ตอนนี้นะคะโทนี่เขาก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แฟนของบีนะกลับมาแล้วนะคะ บีก็เลยเอาความน่ารักนะคะของโทนี่นะคะมาฝากทุกคนนะ
So, mein Bub. Gut, gut. Komm her.
โอเค
Ja, bist du ein bisschen springen. Du musst du da hin. Da. Darauf. Jo.
ว้าว โอเค noch einmal.
Da, ja.
<laughs>
Rein, da. Daher.
Wow. <laughs> Brav. Sehr gut. <laughs> Kann Film machen?
Ja.
Oder nicht?
Hm.
Also, okay.
Das ist schon ein guter.
Mhm.
Schatzi, wo haben wir den Öffner wieder? Wo ist der?
Ja, hast du gemacht hier.
Ah, da drunter. Gut. Ein sehr guter Wein.
Mhm. Ähm, Gart.
Gläser, ja, ja. Wir kommen dann her am Tisch.
แฟน ของบีนะคะเป็นคนที่ชอบซื้อไวน์ซื้อเบียร์ซื้อเหล้ามาชิมดูนะทุกคนว่ารสชาติมันเป็นอะไรอร่อยไหม
Mhm.
แล้วบางทีเขาก็อยากจะให้บีนะคะชิมด้วย ส่วนตัวของบีนะคะบีเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะทุกคน แต่ที่เห็นบีดื่มด้วยนี่คือบีก็อยากจะชิมนะคะดูรสชาตินะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับตัวบีนะคะบีไม่สามารถที่จะแยกได้นะว่าอันนี้ของดีของไม่ดีของถูกของแพงนะคะ เพราะว่าบีเป็นคนไม่ดื่ม รสชาติโดยรวมนะคะก็จะประมาณว่ามันไม่อร่อยสำหรับบีมันจะขมนะคะ ส่วนตัวแฟนนะคะเขาก็จะชอบซื้อมากเลยนะคะ ซื้อมาชิมดูว่าอันไหนอร่อย อันไหนไม่อร่อยนะคะ ส่วนตัวแฟนแล้วแฟนก็ไม่ได้เป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์นะทุกคน
Mhm.
Schau mal, mal, wir finden ganz viel. <laughs>
Ja, sonst?
Verschieden, oder?
Ja, ja, natürlich.
Ähm, mhm, okay.
Ja.
Ja, geh mal.
วันนี้นะทุกคนบีก็ทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ แต่บีทำแบบลวกสุกนะทุกคน แล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พอดีเลยนะคะ ที่แฟนนะคะซื้อไวน์มาชิมนะคะ เข้ากันมากนะคะ มีกับแกล้มแล้วก็มีไวน์นะทุกคน
Wie schmeckt?
Ja, frisch.
Mhm.
Dich wird er, für dich wird er nicht gut sein,
Achso, Mister. Achso.
aber passt zu dem.
Aha.
Prost, Schatzi. Schatzi wohl. Nichts für dich.
นี่หน้าไทยชนเฟืออาบ้าอีกนิก
Es ist ein guter Wein, aber
อือฮึ
dich ist kein guter Geschmack.
Dankeschön. Ist perfekt, Camera.
Wichtig, wenn du Spaß hast, Schatz,
Sicher.
alles super funktioniert.
ขอบคุณค่ะ อร่อยใช่ไหม Is
Ja.
is ich, ich gebe dir eine.
Nein, nein.
Das wird gut.
Alles super.
Oh. <laughs> เผ็ดหรือยังไง
Ui. Ui. Ui.
อร่อยไหม
Ja. Hoppla. Ein bisschen scharf.
Genau, jetzt mache ich ganz Fisch Sauce.
Mhm. Also, frische Sauce.
Mhm. Mhm. Ganz neu gemacht. Mit dem Mantel.
Sehr gut.
Und die andere schon fertig. Oh.
Kostet auch zweitausend Baht. Wenn das deine Mama hört. Halt nicht für mich.
Ach so. Mhm. Warum? Ist wenig Alkohol, oder?
Was? Nein, nein, ich hab gesagt, der kostet zweitausend Baht normal,
Mhm.
aber nicht für mich.
Ach so, das ist teuer.
Ja, nimm den Schlüssel. Ein Stück noch und dann ist deines fertig.
Mhm.
แฟนนะคะก็อธิบายให้ฟังนะคะว่าไวน์
Oh.
ราคาเท่าไหร่
Du musst.
Für mich auch nicht.
รสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่สำหรับบีนะคะดูจากอาการ
Ah, das ist schon gut, schmeckt mir schon gut.
Mhm.
แล้วนะคะบีก็ไม่
Schmeckt mir auch.
Du musst essen, Schatzi, im Mund haben noch, runterschlucken und dann den Wein danach.
ชอบดื่มแอลกอฮอล์ เหมือนเดิม ค่ะ
Ach so, okay.
Sonst ist das nicht gut.
Ach so.
Ja. Fisch, Zwiebel. Und dann
ตอนนี้นะคะแฟนก็นะคะกำลังอธิบายให้บีนะคะว่าการดื่มไวน์ที่ดีนะคะจะต้องทานอาหารเข้าไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ถึงจะดื่มไวน์นะคะมันก็จะได้รู้รสชาตินะคะของไวน์ที่แท้จริงนะทุกคน
Hm.
Hm?
Runterschlucken. Und dann Ein bisschen besser, ne? Schaust nicht glücklich. Für dich braucht man Zuckerwein.
Da für mich ist bitter. ใช่ไหมแมนิก Aber kann ich schon ein bisschen trinken, aber
Ja.
ich weiß nicht, warum viele Leute trinken.
Naja, und vor allem sehr viel bezahlen, ne?
Mhm.
Das ist ja sehr, sehr, sehr teuer.
Mhm.
บีนะคะก็ขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอของบีนะคะจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้บีนะคะในการทำคลิปวิดีโอด้วยนะคะ บีนะคะก็จะนำความรู้นะคะประสบการณ์นะคะของบีที่บีได้พบได้เห็นมานะทุกคนเอามาบอกต่อมาเล่าสู่กันฟังนะคะ และถ้าทุกคนนะคะมีคำถามหรือมีประสบการณ์นะคะที่จะแลกเปลี่ยนกันนะก็เขียนคอมเมนต์นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้นะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน น้อง ขึ้นมานอนเล่นด้วยนะคะ ตอนนี้น้องก็ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วนะคะ ตอนนี้ ดูนะคะ ที่นอนขาชี้แบบนี้นะคะ เขาบอกว่านางแบบ รู้สึกดีนะคะ เป็นที่ของนางนะคะ นางก็จะนอนสบายแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะ ชีวิตประจำของนาง ตอนเย็นนะคะ จะต้องขึ้นมาที่เตียง แล้วก็จะต้องมานอนเล่นกับพวกเราสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะลงไปเองนะคะ ดูดู <laughs>
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โอ้ย